วิเคราะห์บอลวันนี้กลับมาพบกับบอลเต็ง VIP กันอีกแล้วนะครับในวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่เป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ในไลน์แอดส่วนตัวนะครับที่แอดแอรอนทินวิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็จะคัดทีเด็ดบอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านทีมน้องใหม่เบอร์ลี่พบกับทีมเยือนอาร์เซนอลซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเจ้าบ้านน้องใหม่เบอร์ลี่นะครับหลังจากขึ้นชั้นขึ้นมานะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปัจจุบันนะครับจะอยู่อันดับสิบหกของตารางฟอร์มหกนัดล่าสุดฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับชนะสองเสมอหนึ่งและก็แพ้สาม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับฤดูกาลนี้ฟอร์มเนี่ยลุ้นแชมป์เลยนะครับเป็นทีมเต็งแชมป์เลยฤดูกาลนี้นะครับทำผลงานได้ดีมากปัจจุบันนะครับจะอยู่หัวตารางเลยนะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะรวดมาแปดนัดติดต่อกันนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับมาสิบเอ็ดนัดติดฟอร์มกำลังสุดยอดเลยนะครับ สถิติการพบกันในคู่นี้ครับหกนัดล่าสุดที่พบกันอาร์เซนอลทีมเยือนนะครับก็เหนือกว่าชนะไปสามเบอร์ลี่ชนะแค่หนึ่งแล้วก็เสมอกันสองนัดสองนัดล่าสุดที่พบกันเนี่ยเป็นของสองฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนั้นนะครับเบอร์ลี่ก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก่อนที่จะตกชั้นลงไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยยิงขาดทั้งแบบเหย้าและเยือนเลยนะครับ ซึ่งนัดนี้นะครับจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านของเบอร์ลี่เบอร์ลี่นะครับหลังจากขึ้นชั้นขึ้นมาแล้วนะครับก็เตะในลีกไปแล้วทั้งหมดเก้านัดชนะแค่สามนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ห้าแพ้เยอะนะครับยิงสิบสองเสียสิบเจ็ดกองหลังเนี่ยเสียเยอะกว่ายิงได้แบ่งเตะในบ้านทั้งหมดสี่นัดเนี่ยพอใช้ได้นะครับมีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงห้าเสียสองส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับฟอร์มสุดยอดเลยนะครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทในลีกไปแล้วทั้งหมดเก้านัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสิบหกเสียสามยิงเยอะนะครับแล้วก็เสียน้อยแบ่งเตะเกมเยือนทั้งหมดสี่นัดมีชนะสามแพ้หนึ่งยิงสี่เสียสองนะครับยิงเยอะกว่าเสียฟอร์มค่อนข้างดูดีกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ลี่ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับอาร์เซนอลนะครับก็ดูดีกว่าแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับถ้าเมื่อเทียบกันแล้วฟอร์มการเล่นก็ดูดีกว่าวันนี้มาพบกันนะครับทีมเยือนเนี่ยจะดูน่าเชียร์มากกว่าถึงแม้ว่าเบอร์ลี่นะครับจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านแล้วก็ทำผลงานในบ้านเนี่ยพอใช้ได้แต่ก็มีพลาดแพ้คาบ้านนะครับอยู่หนึ่งนัดก็คือเจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านไปนะครับที่ หนึ่งศูนย์ ซึ่งวันนี้มาเจอกับอาร์เซนอลนะครับที่ฟอร์มการเล่นเนี่ยดูดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลภาพรวมนะครับนัดนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับอาร์เซนอลนะครับน่าจะเก็บสามแต้มเต็มนะครับและฟอร์มกำลังมาด้วยนะครับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างลงตัวถ้าโอกาสไม่เปลืองนะครับนัดนี้นะครับผมว่าน่าจะยิงขาดได้นะครับ ราคานะครับก็เลยเป็นทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับที่เป็นต่อเยอะหน่อย ตอนแรกเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไหลต่อไปที่ราคาลูกครึ่งควบสองแล้วนะครับแต่ยังเป็นน้ำคูณสองอยู่ ราคาเดิมราคาเปิดราคาลูกครึ่งเนี่ยยังมีให้เชียร์อยู่นะครับเป็นน้ำบวกสิบอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กว่าๆเกือบ หนึ่งจุดแปด ราคาลูกครึ่งเนี่ยเป็นราคาที่น่าเชียร์นะครับอาร์เซนอลนะครับฤดูกาลนี้นะครับลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับเป็นทีมเต็งแชมป์เลยนัดนี้มาเจอกับทีมน้องใหม่น่าจะเก็บสามแต้มเต็มนะครับไอ้หนึ่งเม็ดมีแน่นะครับและไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสามกินเต็มเอานะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลไปได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็งไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่เป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ในไลน์แอดส่วนตัวนะครับที่ แอท แอรอนทิน สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ